Tarot Today by อาจารย์เจนนี่ สวัสดีค่ะ อาจารย์เจนนี่มาแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีมังกร ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 ชาวราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคม ถึง 19 มกราคม สามารถดูคลิปนี้ได้ การแบ่งวันที่ของอาจารย์เป็นแบบตะวันตกนะคะ คุณก็สามารถที่จะดูได้แบบโหราศาสตร์ไทย แบบลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์สามารถดูได้ อาจารย์ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของการแบ่งวันที่นะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่อาจารย์ก็ต้องย้ำทุกคลิปเลยนะคะ การดูของอาจารย์เป็นการดูแบบทั่วไปนะคะ เป็นแบบ general เพราะฉะนั้นมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงนะคะ หรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อย่าเก็บไปเป็นดราม่าเนาะ อย่าเก็บไปเป็นดวงส่วนตัวนะคะ เพราะว่านี่ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ อันนี้เป็นการดูแบบทั่วไปนะคะ นะ เป็นการดูแบบคนหมู่มากนะคะ ดังนั้นมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ถ้ามันตรงก็แสดงว่าพลังงานของคุณมาจับบนหน้าไพ่ของอาจารย์เนาะ นะ โอเค ก็ตามนี้เนาะ เป็นอันเข้าใจกันนะคะ อาจารย์มีข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ ก็คือเดือนมิถุนายนอาจารย์จะเปิดคอร์สนะคะ สอนการอ่านไพ่เบื้องต้นนะคะ โดยจะมีการเรียนการสอนในวันที่ 26 และวันที่ 27 มิถุนายนนะคะ ก็เรียนทั้งวันนะคะ นะ 2 วันนะคะ รับจำนวนจำกัดนะคะ แค่ 10 ท่านเท่านั้นนะคะ แต่ถ้ามี 5 ท่านขึ้นไปนะคะ อาจารย์ก็จะเปิดสอนเลยนะคะ อาจารย์จะรับนะคะ สมัครถึงวันที่ 5 มิถุนายนเท่านั้นนะคะ นะ ถ้าถึงวันที่ 5 เมื่อไหร่ก็คือปิดรับสมัครเลยนะคะ นะ ได้เท่าไหนเท่านั้นเลย แต่ต้องมี 5 คนขึ้นไปนะคะ อาจารย์ก็จะสอนเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจารย์จะต้องดูสถานการณ์ของโควิดด้วยนะคะ แต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหานะคะ เพราะว่า ถ้ามีปัญหาเรื่องของสถานการณ์โควิดยังคงอยู่ นะคะ อาจารย์ก็จะ เปิดสอนที่บ้านของอาจารย์เองนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีปัญหานี้นะ ก็คิดว่าจะไปใช้ห้องประชุม นะคะ ของ สตาร์บัคนะคะ คิดว่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะนะ ถ้าใครสนใจอยากสมัครเรียนนะคะ การเรียนอันนี้เนี่ยนะคะ มันก็มีประโยชน์นะคะ ก็คือ ช่วยบำบัดตัวคุณเองได้นะ คุณสามารถที่จะวางแผนชีวิต มันเป็นเข็มทิศให้กับตัวของคุณนะคะ คุณสามารถที่จะดู ดวงของคุณเอง คุณสามารถที่จะดู วางแผนว่า คุณควรจะต้องรับมือนะคะ กับสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นกับตัวคุณอย่างไร นะคะ อันนี้ก็คือมันก็มีประโยชน์สำหรับตัวคุณนะ เพื่อใช้ในการพัฒนาตัวคุณก็ได้นะคะ และก็เอาไว้เป็นอาชีพเสริม ให้กับตัวคุณก็ได้เช่นเดียวกัน ก็คือไปเป็นแม่หมอนะคะ เหมือนอาจารย์แบบเนี้ยนะ คราวนี้เนี่ย ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ อาจารย์มีแปะ เบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์ไว้ใต้คลิปนะคะ มี LINE ID คุณสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาสอบถามก็ได้นะคะ นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มดูกันเลยดีกว่านะคะ ไพ่ตัวตนนะคะ หรือไพ่ Energy หลักของชาวราศีมังกร ประจำเดือนพฤษภาคม คุณได้ไพ่ The Emperor นะคะ Emperor นะคะ Emperor เป็นตัวตนของคุณ นั่นหมายความว่าคุณค่อนข้างที่จะ ตอนนี้นะ อาจารย์มองว่าคุณค่อนข้างที่จะ นิ่งๆ เฉยๆ นะ หรือ ก็เป็นไปได้ว่า ตัวคุณเนี่ย ตอนนี้ คือมันไม่ค่อยมีอารมณ์โรแมนติกอะนะ กับคนรักอะ สถานการณ์ของคุณกับคนรักอะ มันอยู่ในลักษณะที่นิ่งๆอะนะคะ แล้วมันก็อาจจะไม่ได้โรแมนติกอะไร ถามว่ายังรักกันไหม ก็อาจารย์มองว่ายังรักกันอยู่ ยังคงมั่นคงอยู่ แต่ มันก็เป็นลักษณะที่นิ่งๆเฉยๆอะนะ คือเป็นลักษณะที่มันไม่ได้โรแมนติก มันไม่ได้มีการพูดคำหวาน หรือมันไม่ได้มีการ โรแมนติกอะไรแบบที่มันควรจะเป็นอะนะคะ นะ ก็คือเป็นความรักที่มันแบบไปเรื่อยๆนะ เฉยๆ คือมันดูแบบ แข็งๆทื่อๆอะเนาะ นะ และอีกอันนึงก็เป็นไปได้ว่าช่วงเวลานี้คุณก็ค่อนข้างที่จะ control คนรักของคุณก็ได้นะ คุณอาจจะเป็นคนควบคุมความสัมพันธ์อยู่ นะ นะตอนนี้ก็ คุณก็อาจจะเป็นคนที่ คอยเจ้ากี้เจ้าการสั่งแฟนนะทำนู่นทำนี่ให้ฉันหน่อยสินะคะคุณก็เป็นประมาณนั้น นะ ก็ ค่อนข้างจะควบคุมแฟนหรือพูดง่ายๆคุณอาจจะเป็นคนที่ดุ นะคนที่ดุนะชอบดุแฟนชอบว่าแฟนชอบนู่นชอบนี่ชอบสั่งชอบเจ้ากี้เจ้าการอะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นไปได้นะหรือไพ่มันอาจจะสลับกันก็ได้นะ แต่อันนี้มันเป็นตัวตนของคุณนะ ไพ่ในอดีตของคุณเป็น The World The World เนี่ยอาจารย์มองว่าที่ผ่านมาในอดีตมันก็น่าจะ มีการจบปัญหาต่างๆลงด้วยดีนะ แล้วก็เริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ นะเป็นไปได้นะ มันอาจจะมีการจบปัญหาเดิมๆแล้วก็เริ่มต้นใหม่ หรือ ในอดีตเนี่ยอาจจะมองก็ได้ด้วยนะว่ามันมีการ อยากเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรต่างๆก็ได้นะแล้วก็เริ่มต้นใหม่ก็ได้นะเพราะว่ามันมีไพ่ ราชาดาบมาอยู่ข้างๆด้วยนะคะมันเป็นไพ่ความคิดนะ อาจารย์มองดูแล้วเหมือนกับว่า คุณค่อนข้างจะใช้ความคิดอยู่ในช่วงเวลานี้เนาะนะก็เหมือนกับว่า ค่อนข้างจะคิดอะว่า คิดพิจารณาถึงความสัมพันธ์นะว่า เราจะเอายังไงดีนะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยความสัมพันธ์คุณมันก็ดูจะนิ่งๆด้วยแต่อาจารย์มองว่าที่ผ่านมามันน่าจะจบเรื่องราวต่างๆในอดีตแล้ว แล้วตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณนะมันก็เป็นลักษณะที่ อยู่กันแบบ ใช้เหตุและผลน่ะอยู่กันแบบ ค่อยๆไปเนิบๆช้าๆแล้วก็ดูเป็นแบบไม่ค่อยโรแมนติกนะคะเนี่ย แต่ว่า6ถ้วยอาจารย์มองว่าก็พยายามที่จะสื่อสารพยายามที่จะพูดคุยกัน นะคะ และ บางครั้งบางทีคุณก็นึกถึงอดีต ครั้งหลังก็ได้นะคะก็คือในอดีตเนี่ยอาจจะมีความรักดีๆมี ความกระนุ้งกระนิ่งกันนะคะในอดีตก็เป็นไปได้นะก็อาจจะมีการย้อนนึกถึงเรื่องอดีตต่างๆหรืออาจจะมีความต้องการอยากให้มันเป็น แบบในอดีตก็ได้นะคะ นะคืออยากจะ ให้เป็นเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ นะแล้วก็มองดูแล้วเนี่ย นะความรักของชาวราศีมังกรเนี่ยกับคนรักเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่มีลักษณะที่เป็นรักต่างวัยด้วยนะคะตัวชาวราศีมังกรเองอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่า นะแล้วก็คนรักอาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่า นะหรือ มันอาจจะสลับกันก็ได้คุณอาจจะอายุน้อยกว่าแล้วก็คนรักของคุณอายุมากกว่าอาจารย์มองว่าอายุค่อนข้างจะห่างกัน นะตั้งแต่7ปีขึ้นไปนะที่อาจารย์มองเห็น นะ ไพ่จิตใต้สำนึกของคุณน่ะ มันเป็น10ดาบนะคะ10ดาบ 10ดาบอาจารย์มองว่า คุณเหนื่อยคุณท้ออยู่เหมือนกันคุณมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเหนื่อยมันหนัก นะ แล้ว คือบางที คุณอาจจะด้วยความที่มันนิ่งกันอะเนาะมันนิ่งแล้วมันก็ ไม่หวานไม่โรแมนติกอะไรกันบางที มันก็ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย นะ แล้วเนี่ยคุณ อันนี้เป็น Princess of Swords นะหรือพูดง่ายๆคือมันคือเด็กถือดาบ นะคุณก็อาจจะอยาก บางอารมณ์คุณก็อาจจะอยากเคลียร์ นะอยากเคลียร์อยากถามอยากพูดอยากคุยไปเลยให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยว่าตกลงเธอจะเอายังไงตกลงเธอจะทำ นิ่งๆเฉยๆแบบนี้หรออะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะคะ5ดาบ5ดาบมองว่า บางที มันอาจจะมีเรื่องที่ คุณกับคนรักเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจกันนะมันอาจจะมีเรื่องที่ บาดหมางกันหรือมันมีเรื่องที่อยู่ในใจ นะคะที่มันยังไม่ปลดล็อกอะนะที่อาจารย์มองก็คือเหมือนกับว่า คุณทั้งคู่ต่างคนก็ต่างเหมือนไม่ค่อยยอมกันอะ มันเป็นลักษณะถ้าเกิดว่ามีปัญหากันก็ไม่ค่อยลงให้กันอะนะมันเหมือนกับว่าต่างคนต่างจะเอาชนะ นะแล้วก็มีทิฐิมีอีโก้เยอะนะเนี่ยแล้ว Emperor ก็เป็นคนที่มีอีโก้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็มีอีโก้อีกนะเนี่ยอีโก้จัดเต็มมากแล้วก็ ไพ่มันเป็นออกเป็นดาบซะเยอะเลยอะนะแสดงว่าช่วงเวลานี้มันมีอุปสรรคปัญหาเยอะและ มันก็มี เรื่องของความคิดด้วยนะก็คือการใช้ความคิดของคุณค่อนข้างเยอะนะอาจารย์มองว่า จิตใต้สำนึกของคุณน่ะมันมีความรู้สึกว่า มีการใช้ความคิดอะเยอะนะคะแล้วก็เป็นลักษณะที่เหนื่อยเป็นลักษณะที่เหมือนกับ ต่างคนต่างมีทิฐิมีอีโก้ไม่ค่อยจะยอมลงกันนะคะ นะแล้วก็เหมือนกับว่าบางครั้งบางทีอาจารย์มองว่าเหมือน คล้ายๆเล่นเกมกันเลยอะเหมือนกับว่าถ้าเกิดเธอนิ่งเธอเงียบฉันก็จะนิ่งจะเงียบ ถ้าเธอพูดฉันก็พูดอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกมันได้แบบนั้นอะที่อาจารย์เห็นเนาะอะความคิดอะ เป็น Knight of Swords นะคะก็คือเป็นอัศวินถือดาบเห็นไหมอัศวินถือดาบ นะ ใช่ย่อยไหมอัศวินถือดาบนี่ก็เหมือนกันนะคือมุทะลุทิฏฐินะบางทีใช้อารมณ์นะคะแล้วก็มีทิฏฐิสูงมากนะ เนี่ยเป็นประมาณไม่ค่อยยอมอะนะแล้วก็นี่ แต่ว่าดีที่มันมีไพ่ Empress มาประกบนะคะแล้วก็มีไพ่อัศวินถือ ไม้นะคะ The Empress นะ คุณก็ อาจจะยังมองว่าเขาเนี่ย คนรักของคุณเนี่ยเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ เป็นคนที่ ดูแล take care คุณได้ดี นะคะ เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณน่ะนะคะ เป็นคนที่ คอยดูแล คอยเอาใจใส่ คอยช่วยเหลือคุณ หรือ ในทางตรงกันข้ามคุณอาจจะคิดก็ได้ว่าคุณคอยดูแล คอยเอาใจใส่เขาตลอดก็ได้นะคะ อัศวินถือไม้อาจารย์มองว่าตัวคุณเองก็พยายามที่ ยังอยากที่จะทำความรักให้มันดีๆ อยากพัฒนาความรักไปข้างหน้า ยังอยากไปต่อเนาะ นะ ที่อาจารย์มองนะ แต่ อีกอันนึงที่อาจารย์มองก็คือบางที ที่เห็นเนี่ย บางทีมันอาจจะแบบช่วงเวลานี้คุณอาจจะค่อนข้างที่จะไป มี passion กับการทำงานค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คือเหมือนกับมุ่งหน้าทำงานมากๆนะคะ ก็เป็นไปได้ เพราะว่าดูแล้วมันนิ่งๆอ่ะ แล้วมันเหมือนกับ มันเหมือนกับว่า ตัวคุณเองอ่ะ มันก็มีความรู้สึกว่า ในเมื่อถ้าเกิดว่า มันไม่ค่อยได้คุยหรือมันไม่ค่อยได้ พูดคุยหรือนิ่งหรือเงียบกันเยอะๆอะไรเงี้ย คุณก็อาจจะอยากโฟกัสไปที่เรื่องงานก็เป็นไปได้นะคะ นะ แล้วก็เหมือนตัวคุณก็ค่อนข้างหยิ่งอ่ะ ถ้าเธอไม่ติดต่อ ฉันก็ไม่ติดต่อนะ ฉันก็หยิ่งเหมือนกันอ่ะ ฉันก็อยู่ของฉันเฉยๆอ่ะ ประมาณนั้นเลยนะ สิ่งที่อาจารย์เห็นบนหน้าไพ่อ่ะ มันดูเป็นลักษณะที่เป็นการนิ่ง นะคะ เป็นการนิ่ง การใช้ความคิด นะ การมีทิฏฐิ นะ มองดูแล้วอ่ะ เหมือนกับว่า ทั้งคุณและก็คนรักเนี่ย จะออกจะนิ่งๆใส่กัน นะ แล้วก็มีทิฏฐิใส่กัน นะ ทั้งคุณและคนรักบางทีอาจจะมุ่งหน้าไปทำงานก็ได้เนี่ย ต่างคนต่างทำงาน ต่างคนต่าง ยุ่งแต่เรื่องของตัวเองก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็เหมือนกับไม่ค่อยได้มาดูแล ไม่ได้ค่อยมาพูดมาคุยกันเลยอะนะ ก็มองดูแล้วอะ มันเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยได้คุย แต่ว่า มันก็มีความอยากที่จะพูดอยากคุยนั่นแหละนะคะ หรือมันยังมีโมเมนต์ที่คิดถึงเรื่องอดีตที่มันเคยดีๆ เคยคุยกัน เคยอะไรกันนะคะ เคยหวานใส่กันอะไรแบบเนี้ยนะคะ มันก็มีโมเมนต์แบบนั้นนะคะ ไพ่สรุป3ใบคือ2ถ้วย เด็กถือเหรียญนะคะ ก็คือ Princess of Pentacles นะคะ แล้วก็5เหรียญ อาจารย์มองว่าคุณ2คนยังรักกันดีนะคะ 2ถ้วยเนี่ยก็คือคุณทั้งคู่ยังมีความรักที่มั่นคงต่อกัน นะ มองตารู้ใจนะ คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่ เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่เช่นเดียวกัน ไพ่ใบนี้ Princess of Pentacles หรืออาจารย์จะ บอกว่ามันคือเด็กถือเหรียญนั่นแหละนะคะ ก็คือ คุณก็ยังมองดูความรักครั้งนี้ และ ก็ยังคงเห็นว่ามันมีคุณค่า แต่มันดูความรู้สึกที่มันรู้สึกไม่มั่นใจ นะ อาจารย์มองว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันไม่มั่นใจ นะ เพราะมันมากับ5เหรียญด้วย 5เหรียญก็คือเป็นความรู้สึกว่า คุณมีความรู้สึกว่า มันยังมีอุปสรรคปัญหา นะคะ ที่มันรออยู่ข้างหน้า และคุณยังไม่รู้ว่ามันจะต้องไปต่อยังไง นะ และมองดูว่าบางทีบางครั้งคุณก็มีความรู้สึกว่าตัวคุณทำอะไรให้คนรักมากกว่า แต่ว่าคุณไม่ได้อะไรกลับมา มันก็เป็นไปได้ด้วยนะ แต่ถามว่ารักกันไหมยังรักกันอยู่แน่นอน แต่ว่ามันดูจะนิ่งๆเงียบๆใส่กันนะคะ ส่วนคนรักของคุณน่ะ เขาคิดยังไง เขาเป็นเดวิล คือเขาก็มีความผูกพันกับคุณอยู่ นะคะ มีความรักความหลงในตัวคุณ มีความผูกพัน และจะมองเห็น The Lovers ด้วยอ่ะ มันก็คือมีความรัก มีความผูกพัน และเขาก็ยังคิดว่าคุณเป็นคนที่ใช่ แต่ ในสถานการณ์ตรงนี้อาจารย์มองว่าเขามีความรู้สึกไม่มั่นใจด้วยในขณะเดียวกันนะคะ คิงถือดาบในความคิดของเขาเนี่ย อาจารย์มองว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะใช้ความคิดเหมือนกันเนาะ เยอะนะคะ และเป็นคนที่มีทิฏฐิเยอะ มี อีโก้เยอะเช่นเดียวกัน ถ้าเขาคิดว่าเขาถูก เขาก็จะคิดว่าเขาถูก นะ เขาก็จะ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แต่ว่าอาจารย์มองว่าเขาก็จะพยายามใช้เหตุผลแหละ แต่ก็มีเด็กถือดาบด้วย นะ อาจารย์มองว่า เขาก็ค่อนข้างจะมีทิฏฐิ นะ เด็กถือดาบบางทีเขาก็อยากเคลียร์นะ เขาก็อยากเคลียร์ ทุกอย่างให้มันเคลียร์ไปนะ แต่ที่อาจารย์มองว่ามันเหมือนกับเขาก็รอดูสถานการณ์น่ะ มองดูอยู่ นะ แล้วดูเหมือนกับว่าเขาก็เห็นว่าคุณนิ่งอะนะ จิตใต้สำนึกของเขาอะมันก็เป็น Queen of Wands นะ Queen of Wands ก็มองดูว่าก็จะนิ่งๆเฉยๆ นั่งรอคอย หรือตอนนี้ก็อาจจะค่อนข้างมุ่งหน้าไปทำงานซะเยอะมากกว่า นะคะ แต่เห็น Devil อะ มันก็ต้องมองว่า เขาก็อาจจะคิดด้วยว่า ตัวของเขาอาจจะคิดในเรื่องของ รักสามเศร้าก็ได้เนาะ นะ รักสามเศร้าบุคคลที่3ก็เป็นไปได้นะ ก็ยังคงคิดถึงเรื่องแบบนั้นอยู่ นะ เขาอาจจะมองว่าตัวของชาวราศีมังกรมี ช้อยส์ มีทางเลือก หรือในบางทีบางครั้ง ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคนรักของชาวราศีมังกรก็ยังคงหวาดระแวง ยังคงคิดว่าตัวชาวราศีมังกรอาจจะยังมีพันธะที่ผูกพันอยู่กับคนเก่าๆไหม อันนี้ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่อาจารย์เห็นน่ะ มันก็คือความที่ไม่มั่นใจกันทั้งคู่อะนะ แล้วก็ความรู้สึกที่ ที่นิ่งนะคะ ที่นิ่ง ที่เงียบใส่กัน แต่มองดูว่าทั้งสองคนมันยัง มีความรักความผูกพันกัน และไม่สามารถที่จะตัดกันได้ด้วยนะคะ นะ ก็ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นที่อาจารย์เห็นก็คือ จะเป็นลักษณะที่มีอีโก้ใส่กัน เงียบใส่กัน ถ้าคนหนึ่งคุยก็อีกคนก็จะคุย ถ้าอีกคนไม่คุย อีกคนก็จะไม่คุย บางทีมันก็สลับกัน สลับกัน หมายความว่าสลับกันทัก นะคะ บางทีคนนี้ทักบ้าง คนนั้นทักบ้างนะ แต่มองดูแล้วอะนะ มันก็ต่างคนต่างมีการควบคุมซึ่งกันและกันนะคะ นะ โอเค คราวนี้เรามาดูนะคะว่าไพ่ Be Myself นะคะ จะบอกอย่างไรนะคะว่า ใน 1-3 เดือนข้างหน้าเนี่ย ชาวราศีมังกรและคนรักเนี่ยจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ นะคะ มี ความรัก หรือมีการพูดมีการคุยกันในลักษณะที่พัฒนาที่ดีขึ้นหรือเปล่านะคะ ก็คือมีโมเมนต์ ที่ดีๆ หรือมีความโรแมนติกมากขึ้นไหมนะคะ จากที่มันนิ่งๆนะ ในไพ่นี้ไม่ได้ดูว่ามีการเบรกความสัมพันธ์ ดังนั้นอาจารย์เลย ถามไพ่ว่ามันจะมี ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นไหมนะคะ มากกว่านะคะใบแรกเป็น Despair นะ Despair Devil นะคะ แล้วก็เป็น Fantastic นะ ดังนั้นอาจารย์มองว่า มันก็อาจจะมีช่วงที่ ตัวคุณกับคนรักเนี่ย มันก็อาจจะมีลักษณะที่นิ่งใส่กัน แล้วบางทีมันก็ทำให้คุณรู้สึก เศร้าเสียใจ นะ ไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ นะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะ ตัวคุณกับคนรักมันยังมีความผูกพันต่อกัน นะ ดังนั้นอาจารย์ก็มองว่า มันก็ยัง ไปไหนจากกันไม่ได้ นะ แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะเป็น fantastic มันก็คือมันก็จะดี มันก็จะเลิศนะคะ มันก็จะวิเศษ ดังนั้นอาจารย์มองว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณ นะ จากนี้ไป 1-3 เดือนมันก็น่าจะดีขึ้น นะ มันก็น่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้น นะ มันอาจจะมีโมเมนต์ที่เป็นลักษณะที่เป็นโรแมนติกมากขึ้นนะคะ หรือพูดคุยกันในลักษณะเชิงที่ดีขึ้นก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ ใบสุดท้ายมันคือ Fantastic ซึ่งมันวิเศษอยู่แล้ว มันดีอยู่แล้วนะคะ นะ โอเค ก็ประมาณนี้ และ ไพ่ให้คำแนะนำ 3 ใบนะคะ ใบแรกคือ Love Yourself ใบที่2คือ Control แล้วก็ใบที่3คือ Let It Go ใบแรกคือ Love Yourself ก็คือการรักตัวเองนะคะ ก็คือไพ่กำลังแนะนำว่าให้คุณรักตัวเองนั่นเอง นะ รักตัวเองอยู่กับตัวเองให้ได้ นะคะ ถ้าเขาไม่ค่อยได้ใส่ใจคุณ ถ้าเขาไม่สนใจคุณ ถ้าเขานิ่งใส่คุณ ถ้าเขาไม่ค่อยได้พูดคุยคุณ คุณก็ปล่อยเขาไปนะคะ ก็คืออยู่กับตัวเองให้ได้ รักตัวเองให้ได้ control ก็คือเลิก control กันนะ control ในความหมายนี้อาจารย์มองว่าไพ่กำลังแนะนำว่า ก็ไม่ต้องไป control ซึ่งกันและกัน ไม่ต้องไปควบคุม ไม่ต้องไปควบคุมเขาว่าเขาจะต้องมา ติดต่อมาหาเรา หรือเขาจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ก็คือ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจากตรงไพ่ตัวตนของคุณเป็น Emperor มันคือการควบคุม คนรักนะคะ ดังนั้นเนี่ย ไพ่ก็เลยแนะนำว่าไม่ต้องควบคุมกันนะคะ ให้คุณเนี่ยเลิกควบคุมนะ ปล่อยอิสระค่ะ Let it go เห็นไหมคะ Let it go ก็คือปล่อยนะคะ ปล่อยไปค่ะนะ และ จากบนหน้าไพ่นะ Let it go ตรงนี้ไปทะเลด้วยนะ ไปเที่ยวซะนะคะ ไปเที่ยวนะ ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ แต่ว่าโอเคช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงโควิดก็อาจจะไปไหนไม่ค่อยได้นะคะ ก็พยายาม อาจารย์ก็ มองว่าคุณก็กลับมารักตัวเองเนาะ แล้วก็พยายามโฟกัสที่ตัวเอง แล้วก็อาจจะทำงานของตัวเองไปนะคะ แล้วก็หาอะไรทำ หากิจกรรมทำ นะ เอาเองที่บ้านนะ อาจจะเล่นโยคะ นะ นั่งสมาธิ หรือฝึกจิตใจ หรือดูหนังซีรีส์เกาหลีพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ดูอะไรก็ได้ที่มันผ่อนคลาย ทำให้คุณมีความสุข ฟังเพลงเพราะๆนะ แต่ไม่ต้องฟังเพลงที่มันซีเรียส หรือไม่ต้องไปฟังเพลงที่มันดราม่า ประเภทพวกเพลงอกหักทั้งหลายแหล่ก็ตัดมันทิ้งไปซะนะคะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้คุณต้องกลับมา control ตัวเองนะ อาจารย์มองว่า รักตัวเองกลับมา control ตัวเองซะ control ตัวเองก็คือการที่ทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขนะคะ อยู่กับตัวเองให้ได้ปล่อยมันไปค่ะนะ ไม่ต้องไปควบคุมกันซึ่งกันและกันนะ คุณก็ไม่ต้องไปควบคุมคนรัก นะ และเขาก็คงไม่ได้มาควบคุมคุณนั่นแหละนะ ดังนั้นก็คือต่างคนก็ต่างปล่อยไปค่ะ แล้วเดี๋ยวทุกๆอย่างมันก็จะดีขึ้นนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปนะ อาจารย์เชื่อว่ามันต้องดีขึ้นแน่นอน เพราะว่าไพ่มันเป็นแฟนตาสติก ดังนั้นเนี่ย นะ ในอนาคตนะคะ มันก็จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้น ถ้าเกิดคุณปล่อยวางนะคะ แล้วก็ให้อิสระซึ่งกันและกัน แล้วก็ไม่ต้องไปโฟกัสที่เขามาก แต่โฟกัสที่ตัวเอง ทำตัวเองให้มีความสุข แล้วทุกๆอย่างมันก็จะ happy นะคะ โอเค ก็ประมาณเท่านี้นะ อาจารย์แนะนำประมาณเท่านี้ ก็ขอให้ชาวราศีมังกรและคนรักนะคะ สามารถพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ให้ดีขึ้นได้เรื่อยๆนะคะ และ กลับมารักกันหวานชื่นได้เหมือนเดิมนะคะ ไม่นิ่ง ไม่นิ่ง ไม่เงียบใส่กัน ไม่อีโก้ใส่กันอีกต่อไปนะคะ โอเค ก็ขอให้พวกคุณผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปให้ได้สำเร็จนะคะ และถ้าเกิดว่าช่วงนี้เวลานี้ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของการทำงานหรือการเงินนะคะ อาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกๆท่าน สามารถผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ไปได้นะคะ นะ และก็ขอให้ทุกๆคนปลอดภัยจากโรคโควิดด้วยนะคะ เอาล่ะนะคะ อาจารย์ขอเอาใจช่วยแล้วก็สู้ๆกันทุกคนนะคะ สู้ๆนะคะ ทุกๆท่านนะ และถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัว ใครอยากจะให้อาจารย์ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตให้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามานะคะ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ได้โดยตรงเลยนะคะ นะ ก็สามารถแอดไลน์ ID ใต้คลิป หรือจะโทรเข้ามานะคะ หาอาจารย์โดยตรงนะ อาจารย์มีแปะเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะคะ คุณสามารถโทรเข้ามาจองคิวได้เลยนะคะ และใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปอาจารย์นะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ ก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยนะคะ นะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคุณนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปทุกคลิปของอาจารย์นะคะ นะ โอเค สำหรับวันนี้อาจารย์ก็คงจะต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ